ส่วนประกอบก็จะมีหมูนะคะ และหมูนี้จะนำไปจี่ไฟในกระทะก่อนที่เราจะมาทำอาหารไข่พะโล้นะคะ จะนำหมูมาจี่ที่กระทะนะคะ การที่เอาหมูมาจี่ตรงกระทะข้างนอกนี้คือขี้เกียจล้างเตานะคะ สูตรบางคนก็จะนำหมูไปทอดนะคะ แต่ว่าสูตรของปูนาเนี้ยจะ นำหมูมา ปิ้ง เพราะว่าถ้าไปทอดนี้ยิ่งจะเพิ่มไขมันในตัวหมู แล้วก็ไข่พะโล้นะคะ หรือว่าหมูพะโล้นะคะ หรือว่าหมู ขาหมูค่ะ การที่นำเราเรานำเนื้อหมูมามาจี่แบบนี้มันจะทำให้ไขมันเขา ออก ไม่ได้ไปดูดน้ำมันเหมือนที่เราไปทอดนะคะ คือเทคนิคแต่ละคนหรือว่าแต่ละคนก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรเรานะคะ เราย่างพอเนื้อหมูยุบตัวแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็ ตักเนื้อหมูออก ไปพักไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ย่างแบบนี้ มันจะทำให้เนื้อหมูหนู เวลาเราไป เราไป ทำพะโล้นี่ก็จะทำให้เนื้อหมูเนี่ย เปื่อยยุ่ยง่ายแล้วก็นุ่ม นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูที่เราย่างนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องปูนา ยู เอส เอ Channel ค่ะ วันนี้ จะพา ทุกคนมาเข้าครัวทำพะโล้หมู มาดูส่วนประกอบนะคะว่ามีอะไรมั่งก็จะมีเนื้อหมู เนื้อหมูนี้จะเป็นส่วน ไหล่ของหมูแล้วก็จะนำไปกลิ้งกับกระทะ เพื่อให้เนื้อหมู สลบหรือยุบตัวไปก่อน แล้วก็เป็นการละลายไขมันไปในตัว แล้วก็จะมีไข่ สามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง ผงพะโล้ เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วดำ ก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปูนา ยู เอส เอ Channel สำหรับ เอฟ ซี เก่า ปูนาขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ มาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราก็จะนำน้ำตาลลงไป น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนี้จะใช้ประมาณ สามทัพพีแบบนี้ และหลังจากนั้น เราก็จะคน น้ำตาลจนละลาย คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลาย พอน้ำตาลเริ่มละลาย เราก็จะใส่สามเกลอลงไป แล้วก็ผัดจนหอม พอผัดสามเกลอกับน้ำตาลจนหอมแล้ว เราก็จะนำหมูที่เราเตรียมไว้ลงมาผัด หมูนี้จะไม่ตัดชิ้นเล็กนะคะ เพราะว่าจะทำเป็น เป็นคล้ายๆกับ พะโล้หมูหรือว่าข้าวขาหมู จะไม่ตัดชิ้นเล็กค่ะ จะทำชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ และหลังจากนั้นก็ จะเอาไป ใส่ในหม้อสโลคุก พอผัดหมูเข้ากับ น้ำตาลแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอเราผัดหมูเข้ากับน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมลงให้ท่วมหมูเลยนะคะ ปูนาทำหม้อใหญ่มากนะ เพราะว่า หม้อกับนี้นะคะ สามารถทำเป็นกระทะได้ แล้วก็ทำเป็น หม้อต้มได้ไปในตัวนะคะ นี่ค่ะ ดูสีสันน่ากินไหมคะ ขนาดยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะ แค่เนี้ย ถ้าเริ่มเป็นฟองแบบนี้ เราต้องตัดฟองทิ้งค่ะ พยายามตักออกให้หมดนะคะ เพราะมันเป็นคราบ ไขมัน เยิ้มเต็มไปหมดเลย อันนี้คือ คราบที่มาจากไขมันหมูค่ะ หลังจากที่เราตัดฟองออกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงค่ะ ขาหมูปูนาสีสันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ปูนาก็จะเพิ่มซีอิ๊วดำลงไป เพื่อให้เขาสีสันดูเข้มขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นก็จะใส่ ซอสฝาเขียว การทำอาหาร ของปูนานี้จะ กะด้วยสายตานะคะ เราจะไม่ปรุง สัดส่วนของซอสนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือ ใส่เกลือตามลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตวงนะคะ ก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ค่อยมาชิมทีหลัง แล้วเราค่อยมาเพิ่มรสชาติทีหลังค่ะ และหลังจากนั้น ก็จะใส่ ผงพะโล้ตามลงไปค่ะ สีสันเริ่มได้แล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะ นำไข่ลงใส่นะคะ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ที่เราต้มไว้ จะเลือกไข่เกรด เอ นะคะ อันนี้จะใส่ไข่ไป สิบสี่ ฟองนะคะ ไข่เกรด เอ ค่ะ และหลังจากนั้นก็ต้มเข้าไป ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้พะโล้หมูเรา เราก็ชิมพะโล้หมูได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ และหลังจากนั้นก็ จะนำพะโล้หมูและพะโล้ไข่นี้ไปใส่ในหม้อตุ๋นเพื่อจะนำไปตุ๋นในหม้อตุ๋นต่อไปค่ะ หลังจากที่นำหมูพะโล้มาใส่ในหม้อตุ๋นได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ เนื้อหมูก็เริ่ม ได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อหมูจะนุ่มมาก และสีสันก็น่ารับประทานและจะมีกลิ่นหอมของผงพะโล้ เดี๋ยวขอลองชิมแป๊บนึง รสชาติเข้มข้น อร่อยมากค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ